ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังคาริมเบนเซม่าช่วงนี้ก็จะมาบ่อยๆหน่อยสำหรับเบนเซม่านะ ตัวที่ดีที่สุดของเบนเซม่าที่เทียบกันไปแล้วก็คือตัวทีมชาติตัวนี้นะจะเป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับผมก็มาเทียบกันเลยไม่รอ เทียบกับตัวที่ดีที่สุดเลยนะครับผมเกมรุกแพ้ครองบอลได้นะฮะครองบอลนี่ก็ ถือว่าขาดไหมก็ไม่เชิงว่าขาดได้เอาง่ายคือในหลายเวอร์ชันของเบนเซม่าเนี่ยครองบอลกระจายบอลจะดีกว่าตัว ทีมชาติฝรั่งเศสแต่ฝรั่งเศสเนี่ยคมกว่าหาช่องดีกว่านะซึ่งมันเป็นคุณสมบัติของกองหน้าจริงนะครับผมแต่ ยังสู้ไม่ได้ยังสู้ตัวทีมชาติไม่ได้นะ -1หาช่อง -1จบสกอร์ -4 เลยนะ -4 เลยนะ เริ่มมีอะไรที่ นะก็ไม่มีแล้วก็มีแค่2อย่างก็คือวัดกันแค่ หาช่องกับจบสกอร์เท่านั้นสำหรับเบนเซม่านะหรือว่าใครชอบครองบอลด้วยก็ดีนะก็เป็นเวอร์ชันนี้ก็ดูดีนะแต่ถ้าแบบเอาแบบเก่งๆคมๆหาช่องดีจริงๆก็ต้องเป็นตัวทีมชาติก็ ผมว่ายังสู้ไม่ได้ ยังเทียบตัวทีมชาติไม่ได้สำหรับเบนเซม่านะคือทีมชาติตัวเนี้ยดีสุดแล้วนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวอื่นล่ะมันก็จะมีตัวเวอร์ชันนี้กับตัวดาร์บี้เดย์ปะ ถ้าจำไม่ผิดดาร์บี้เดย์น่าจะดาร์บี้เดย์ที่ค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับผมมา เทียบกับตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวเก่าก่อนแล้วกัน ตัวเก่าก่อนแล้วกันโอ้โหตัวนี้จบสกอร์ เยี่ยมว่ะ เยี่ยมว่ะแต่ทีม playstyle ไม่ถึงตัวนี้ดีเหมือนกันนะ ตัวนี้ดีเหมือนกันนะ CLUB SELECTION เก่า CLUB SELECTION เก่าจบสกอร์ดีๆว่ะแต่ทีม playstyle ไม่ถึงน่าเสียดายนะเพราะว่าทีม playstyle มันเพิ่งมาอัปเดตเมื่อหลังๆมานี้เอง อันนี้โอ้โหอันนี้สู้ไม่ได้เลย เวอร์ชันอันนี้ยูฟ่าล่ะ ยูฟ่า ยูฟ่าก็สู้ไม่ได้นะ ยูฟ่าก็สู้ไม่ได้ CLUB SELECTION นี้อ้าวตัวล่าสุด CLUB SELECTION นี้ล่ะ สู้ได้หรือเปล่าอุ้ยสูสีอุ้ยสูสีแต่ แล้วประกับตัวได้จบสกอร์1และลูกโมง และ speed โอ้โหตัวเก่า <laughs> ตายเลยตัวเก่านะครับผม ทีมเป็นสไตล์ไม่ถึงเล่นยากจริงๆอันนี้ standard ไหมบางตัวมันดีมากเลยนะจริงๆนะดูจบสกอร์90เลยนะ แต่ทีมเป็นสไตล์ไม่ได้จริงๆว่ะ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวโอเคนะครับผมมาเทียบกับตัวดาร์บี้เดย์ก่อนแล้วกันนะครับผม คือสไตล์เบนเซม่าคือเป็นสไตล์เดียวกันหมดเลยนะ ดาร์บี้เดย์ อุ้ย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 ได้เล่นบอลกับตัวนะเสียจบสกอร์เสียลูกโมงเสียลูกเตะความโค้งได้ speed ได้ speed ต้นได้พลังการยิง ได้กระโดดได้แข็งแกร่ง เลือกยากจังวะ เลือกยากจังวะ ถ้าดูแค่ตรงนี้ ดาร์บี้เดย์ดีกว่า เอาง่ายนะดาร์บี้เดย์ดีกว่า ยิงคมกว่าโมงดีกว่า จบ จบนะครับผมดาร์บี้เดย์ดีกว่า ถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ ถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ จับสกอร์ได้ส่งบอล ได้เกมรุก วันนี้ยาก ยากไหม ถ้าตัดตรงนี้ออก balance speed ต้น ตัดสีฟ้ากับสีตัดสีส้มออก มันก็จะเหลือสีเขียวสีฟ้า ได้1ได้4ไอ้ได้5สูสีว่ะ สมมติใช่ในสูสีนะ อันนี้ก็หาช่องดีกว่า แต่อันนี้ก็ยิงคมกว่า ลูกโหม่งดีกว่า โอเค ตัวสีเขียวดีกว่าว่ะ เฮ้ย ตัวนี้ไม่ถึงว่ะ ตัวนี้ไม่ถึงว่ะ ยังสู้3เวอร์ชัน3เวอร์ชันเนี้ยเนี่ยอันนี้ดับบี้เดย์แล้วก็ทีมชาติยังสู้ไม่ได้ น่าจะเป็นอันดับ4นะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นอันดับ4นะครับผม ถ้าเทียบกับตัวดับบี้เดย์ก็ ดับบี้เดย์ก็ดีนะ ซึ่ง2เวอร์ชันเนี่ยเป็น2เวอร์ชันที่สูสีมาก นะ สูสีมาก อันนี้ได้เกมรุกก็จริงแต่ลบมันมาลดตอนตรงส่งบอลลูกโมงอะไรมันก็เลยยากนะ แต่ถ้าตัวนี้เนี่ยตัวล่าสุดเนี่ยผมว่ามันเทียบไม่ได้ อาจจะยังสู้ไม่ได้ผมว่านะ ยังสู้ไม่ได้ยังสู้ไม่ได้ นะครับผมก็โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทียบค่าพลังเวอร์ชันไหนโหดสุดสำหรับเบนเซม่านะครับผมก็ ยังดีที่สุดไหมไม่ ตัวที่ดีสุดยังเป็นตัวแพ็กทีมชาติฝรั่งเศสอยู่นะครับผมยังเทียบทีมชาติไม่ได้ว่ะนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.